วันนี้วันที่สิบหก ที่สิบหกตุลาพศหกเจ็ดนะคะ คุณแม่พาลูกๆเนี่ยมาเลี้ยงอาหารลูกปลาที่หนองพะแล น้อมบุญให้สุคนเด้อมาด้วยกัน อ้าวหันหน้ามาหน่อย มาด้วยกันหนุ่มมุ้ยแม่พานนันดาแม่แหลบ แล้วก็คุณแม่ เอาเอาหนังสือไปที่เรือนจำค่ะ หนังสือธรรมะ แล้วก็ซื้อ ซื้อน้ำชาไป ฝากผู้คุมเรือนจำด้วย เพื่อเป็นทานบารมีวันเนื่องในวัน คล้ายวันเกิดคุณแม่ชีค่ะ น้อมบุญให้ลูกอยู่ทั้งบ้านทุกคนนะคะ มีส่วนแจกทานบารมีด้วยกันเด้อ สาธุให้ร่ำรวยเมล็ดอาหารจนนับไม่ถ้วน ขอให้รวยบุญรวยทานรวยบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนเทิน อ่ะลูกอ่ะ กินกินขนมหมดแล้วเหรอโอ้หมดแล้ว กินขนมหมดแล้ว กินขนมหมดแล้วมากินเม็ดต่อเนาะ อ่า เอาไปหวานติละไปหวาน
ไม่เป็นไรจะไปให้เมื่อวาน
นะยายเอามาให้ตั้งกระสอบนะ กินแล้วขอให้เป็นสุขเป็นสุขรักษาดูแลตัวเองดีๆเด้อ ตายจากปลาแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์สุตัวเด้อลูกเด้อกินอาหารพุทธเจ้าเป็นมหามงคลยิ่งเลย เข้าใจไหม เธอมีบุญแล้วได้กินอาหารพระพุทธเจ้าน่ะ รู้ปะ มีบุญมากได้กินอาหารพระพุทธเจ้าอะ ฮะ สาธุขอบคุณ ทำไมไม่หวานล่ะ นี่ตัวเล็กมันไม่กล้า ไอ้ตัวเล็กมันไม่กล้าไปไกล เอาลูกอ่ะ ตัวเล็กไม่กล้า ไม่กล้าไปกลางหนอง ไปช่วยกันยกกระสอบเทเลยป่ะ จะได้กลับแต่วัน ป่ะ มา สาธุ สาธุ นะโมทามิ ขอให้ลูกป้าทุกตน จงอิ่มหนำสำราญ ได้เกิดเป็นมนุษย์สุโตเด้อลูกหล่ะ